สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาสาธิตวิธีการทำขนมปังค่ะ วันนี้เป็น Morning Breakfast Bread ค่ะ ก็คือเนาะเป็น Morning Breakfast เนาะก็เป็นอาหารเช้าอะค่ะ มีไส้กรอกมีแฮม มีชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าส่วนผสมของ Morning Breakfast Bread เราจะมีอะไรกันค่ะ ค่ะ เริ่มมาดูที่ตัวส่วนผสมตัวแรกกันเลย ก็คือพระเอกของเราวันนี้ อันนี้จะเป็น soft bread ค่ะ อบไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พักเอาไว้จนเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ soft bread เอาทั้ง loaf เลยค่ะ วันนี้ก้อนชิ้นใหญ่เลย ตัวนี้เข้าไปหาสูตรได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ แล้วก็ชื่อ soft bread ค่ะตัวนี้ ถ้าเข้าไป search ดูนะ แล้วก็มีแฮมค่ะวันนี้ แล้วก็มีชีสเป็นเชดดาร์ชีส slice แผ่นค่ะ มีมอสซาเรลล่าชีสค่ะนี้ขูดไว้เหมือนคล้ายๆที่ใส่ในพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะมีไส้กรอกค่ะ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เป็นชีสเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยสำหรับอัตราส่วนค่ะของทั้งหมดนี้เข้าไปตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ ไปเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ Breakfast Bread ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะต้องเตรียมหั่นของให้พร้อมก่อนค่ะ เริ่มจากเป็นแฮมค่ะ ที่เป็นสไลด์แผ่น ก็เอาเขาออกมาเลย ปึ๊บออกมาทั้งหมดเลยแล้วก็เอามาหั่นค่ะ ขอมาเรียงให้เป็นแถวเดียวกันก่อน จะได้หั่นง่ายๆ ตอนนี้เขาจัดสวยๆอยู่ ไป ค่ะ หั่นพร้อมกันทีเดียวได้เลย ก็เป็นหั่น4ชิ้นค่ะ ต่อไปก็เริ่มหั่น ชีสกัน เหมือนกันค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยม สี่ส่วน อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว วิธีการหั่นของเราทั้งหมด แล้วก็พวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะดีก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ใช้ต้ม ใครชอบต้มก็ต้มเอาค่ะ ใครชอบทอดก็ทอด จะดีก็เลยทำ2อย่างเลย ชอบทั้ง2อย่าง ก็มีทอดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็มีต้มเจ้าตัวชิ้นใหญ่นี่ แล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องเตรียมกันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันขั้นตอนการหั่นขนมปังค่ะ ขั้นตอนการเตรียมขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะใส่ทุกอย่างลงไปก็คือการหั่นเจ้าตัวขนมปังโลฟก้อนใหญ่นี่ เราจะแบ่งเขาเป็นทั้งหมดได้4เสิร์ฟ แต่เป็น เสิร์ฟใหญ่มาก ได้เป็น4ชิ้น จะหั่นกลางเขาออกมาเลย แล้วก็ให้ดูความเจ๋งของเนื้อขนมปัง นี่นุ่มมาก แล้วก็เต็มพิมพ์เลย ก็หั่นตรงก้น หั่นตรงก้นเขาออกไปนิดนึงค่ะ เก็บไว้ทานเองดีกว่า ทั้ง2ชิ้นเลย <laughs> มีอาหารกลางวันแล้วล่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะครึ่งหนึ่งที่เราแบ่งครึ่งเอาไว้แล้วก็มาแบ่งครึ่งอีก1ครั้ง ก็จะได้เท่ากับขนมปัง4ชิ้น ก้อนสี่เหลี่ยม4ชิ้น จะเป็นเยี่ยงนี้อย่างนี้เลย 1 2 แล้วก็อีก2ชิ้น เท่าๆกันนะคะ ไม่ถนัดไม้บรรทัดก็ได้ค่ะลำบากเกินไม้บรรทัดอยากถึงขนาดนั้นเลยกะกะเอาก็ได้จะดีก็ไม่ได้เป๊ะหรอกว้ายใกล้เคียง ก็เป็น4ชิ้นอย่างนี้แล้ว แล้วเราก็ต้องมาเจาะให้เขาเป็นช่องๆ โดยการใช้กรรไกรค่ะ เจาะช่องเขา ค่อยๆตัดออกมาค่ะ ให้เขามีช่องๆ แล้วก็ ดึงออกมาเลย เช็คได้เลยว่าขนมปังที่เอามาทำเนื้อโอเคไหม นี่ soft bread อย่าลืมเข้าไปหาสูตรนะคะ เจ๋ง นี่ค่ะ เจาะเขา ไม่ต้องเจาะเขาลึกมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอของน้ำหนักเยอะๆลงไปเนี่ย เดี๋ยวก้นจะทะลุ เอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ ไม่ต้องถึงแบบว่าลงไปสุดๆ ครึ่งหนึ่งของก้อนขนมปังค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้ คล้ายๆเป็นชามใส่ขนมปังเลยเนาะ แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ให้ครบ4ชิ้นเลย อันนี้ก็เอาไว้ทานเล่นกินเอง โอเค เดี๋ยวจะดีทำไปให้ครบทั้งหมด4ชิ้นนี้เลย แล้วก็มาดูขั้นตอนการประกอบส่วนทั้งหมดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเราก็พร้อมแล้ว ลงไปในนี้หมดเลยดีกว่า เราก็มี ก้อนแป้ง มีชีส มีอะไรเรามาลงก่อนเลย อย่างแรกสุดจะลงเป็นมอสซาเรลล่าชีสลงไปข้างล่างค่ะ เขาจะได้เยิ้มๆอยู่ข้างใน ลงไปเลย ตามความสะใจของเราเลยจะดีชอบเยอะก็ลงไป อ๋อ นี่ให้ดูค่ะเมื่อกี้ว่าแป้งนิ่มมาก แล้วก็ลองชิมกันจนเหลือเท่านี้แล้ว โอเค ลงมอสซาเรลล่าชีสเสร็จแล้วก็ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องลงตามจาดีทุกชั้น หรือว่าไซส์เท่ากันนะคะ ปรับ adapt ได้เต็มที่เลย แล้วก็เป็นชีส โอ้เป็นแฮมแผ่นๆ ลงไปเลย แล้วก็ชีส ลงไปแล้วก็ ไส้กรอกค่ะ ให้เขาเยอะๆอยู่ในนี้เราจะสวยมากตอนที่ออกมา จะลงมอสอีกชั้นหนึ่งก็ได้ แล้วก็แฮม พอเป็นด้านบนแล้วค่ะเป็นชิ้นเล็กจะดีกว่าด้านล่างเพราะว่าด้านล่างเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ๆจะกันไข่เหลวหล่นลงไปข้างล่างถ้าเราจะใส่ไข่ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบเมื่อกี้ปูรองพื้นจะดีกว่าแล้วเล็กๆเอาไว้ประดับที่ข้างหน้ามัน แล้วก็เป็นชีสเล็กๆใส่ล้นๆมาขึ้นมาได้เลยนะคะเพราะว่าพอหลังจากเข้าเตาอบเนี่ยทุกอย่างมันจะยุบลงมาชีสที่เห็นฟูๆอย่างเงี้ยค่ะใส่เข้าไปปุ๊บมันจะแบนลงไปเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ฟูกว่าของจริงแล้วเดี๋ยวมันจะยุบลงไปถ้าเราใส่เสมอเนี่ยมันจะเตี้ยลงไปเพราะฉะนั้นต้องดูเหมือนพูนๆเยอะๆให้เยอะกันไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่จริงไม่ โอเคละ ก็ใส่ แฮมจิ๋ว เข้าไปเยอะๆเลย แล้วก็แต่อย่าพูนมากนะคะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยจะดีอยากใส่ไข่แล้วแต่ทางเลือกค่ะถ้าใครชอบไข่ดาวไข่ ลวกหรือว่าจะเป็นไข่เจียวแล้วแต่เลยเป็นทางเลือกจะดีเป็น เลือกเป็นไข่ลวกลงมาละกันเพราะว่าเป็น Morning Breakfast เนาะน่าจะเป็นไข่ลวก ใส่ลงมาตอนนี้อาจจะดูพูนๆนะคะไม่ต้องตกใจเพราะเดี๋ยวมันจะลงมา แต่ ก็นิดนึงแล้วก็สุดท้ายก็ตกแต่งตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ไส้กรอกอันดับสุดท้าย จะได้เห็นด้วยว่ามีไส้กรอก เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำอย่างนี้ค่ะให้ครบ4ชิ้นเลยพอสุดท้ายแล้วก็เผาเขานิดนึงถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะเอาเข้าเตาอบได้เลย เบิร์นข้างบนให้หน้าเขาดูสีสวยๆนิดนึงอะค่ะก่อนจะเข้าเตาอบ อุ๊ปส์เท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็เข้าเตาอบค่ะใช้เวลา 10-15 นาทีแค่อุ่นให้ทั้งหมดเข้าที่ค่ะเพราะว่าขนมปังแล้วก็ทุกอย่างเราสุกเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวอีก10 นาทีให้หลังเราจะมา ดูกันว่าเราจะจัดเสิร์ฟแล้วก็อะไรยังไงแต่ขั้นตอนนี้ขอกลับไปทำพวกนี้ให้เสร็จกันค่ะเดี๋ยวมาดูกัน ค่ะหลังจากออกมาจากเตาอบนะคะ อยู่ในเตาอบ 10-15 นาทีค่ะ ตอนนี้ขนมปังเราร้อนได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกัน วิธีการจัดเสิร์ฟค่ะ เป็น breakfast เนาะ เป็น morning breakfast ก็จะมีชา มีกาแฟแล้วแต่ค่ะ ใครอยากเป็นตัวไหน หรือว่าถ้าเป็นเด็กๆ อยากจะเป็นโกโก้ร้อนตอนเช้าอย่างนี้ได้เป็นนมร้อน แล้วก็มีเป็นซอสค่ะ จะเป็นชอบเลยซอสพริกก็ได้ ซอสมะเขือเทศก็ได้ตามชอบ เป็นมายองเนสก็ได้ หรือว่าจะเป็นแม็กกี้ก็ได้ค่ะ จะดีก็จัดไว้ประมาณนี้ แล้วก็มาเลือกขนมปังกันดีกว่า โอเค ต้องใช้ช่วยๆกันหน่อยมันยังร้อนอยู่ นี่เลย น่ารักมาก เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ข้างในนี้ค่ะ เราจะยังไม่ได้ใส่พริกไทยกับยังไม่ได้ใส่ออริกาโน่ เพราะฉะนั้นเรามาใส่ตอนที่เรากำลังจะเสิร์ฟ ก็จะมีใส่พริกไทยลงไป ถ้าพริกไทยใส่ตอนสดๆเราก็ทานจะอร่อยอะค่ะ กลิ่นมันจะหอมออกมาเลย แล้วก็ออริกาโน่นิดนึง ส่วนที่เหลือซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คนที่ทานเขาใส่เองดีกว่า แล้วก็ออริกาโน่ตรงนี้นิดนึงจะได้สวยๆ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น่าทานมาก อยากให้ดูใกล้ๆ ว้าว เดี๋ยวกาแฟหก โอเค สำหรับสูตรตัวนี้นะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ หรือว่าเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ ตัวนี้ Little Sweet Me ค่ะ บ๊ายบายค่ะ